สวัสดีค่ะทุกคนพบเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดกันค่ะ เมื่อเช้าเดินมาที่สนามนะคะ เจอเห็ดเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเห็ดขอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ามีเยอะแค่ไหน แล้วเพื่อนๆไปช่วยกันเก็บด้วยนะคะ ไปเก็บกันเลยค่ะ เห็ดขอนจะขึ้นตามต้นไม้ตอไม้ที่ตายแล้วนะคะ จะขึ้นตามรากค่ะ รากอยู่ตรงไหนก็จะขึ้นตรงนั้นเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ ไปตามรากเต็มเลยค่ะ แล้วดอกใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ รากไม้อยู่ตรงไหนเห็ดก็จะขึ้นตรงนั้นเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เยอะมากเลยค่ะ ขึ้นเป็นกระจุกเลยนะคะ ขึ้นรอบโคนต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะเพื่อนๆเต็มเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆดอกใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บด้วยกันนะคะ ดอกใหญ่แล้วก็สวยมากเลยค่ะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ น่าเก็บมากเลยค่ะ เพื่อนๆมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ ดูดอกค่ะ เป็นกระจุกเลยนะคะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะเรามาไม่ทันนะคะ เหี่ยวหมดเลยค่ะ เสียดายมากเลยนะคะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ มันเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มสองมือเลยค่ะ ตรงนี้ต้นโคนต้นไม้นะคะ นี่นะคะเรามาไม่ทันเหี่ยวหมดเลยค่ะ ดอกใหญ่มากค่ะ นี่นะคะผลงานที่เราเก็บได้ค่ะ เกือบเต็มกระมังเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ